จิตวิทยา ทำไมบางคนถึงไม่เคยลืมรักเก่า คุณเคยไหมคะ เวลาผ่านไปหลายปีแล้ว แต่แค่ได้ยินเพลงบางเพลง กลิ่นน้ำหอมบางกลิ่น หรือขับรถผ่านถนนสายเดิม หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นมาเฉยๆ เหมือนย้อนไปอยู่ในช่วงเวลานั้นอีกครั้ง มันไม่ใช่เพราะคุณอยากกลับไป แต่เพราะคุณยังไม่เคยลืม และสิ่งที่น่าสนใจคือ จากมุมมองทางจิตวิทยา มันอาจไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ หรือยึดติด แต่มันคือการทำงานของสมองและหัวใจที่มีเหตุผลของมัน ก่อนจะเริ่มอยากชวนคุณกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้เลยนะคะ เพราะทุกตอนเราจะค่อยๆ พาคุณเข้าใจหัวใจมนุษย์ ผ่านเรื่องราวที่ทุกคนเคยสัมผัส เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อกลับไปแก้ไขอดีต แต่เพื่ออยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจและสงบมากขึ้น เบรกหนึ่ง รักเก่าไม่หายไปไหน มันฝังอยู่ในสมองคุณจริง ๆ นักประสาทวิทยาพบว่า ความรักและความจำใช้พื้นที่สมองบริเวณเดียวกัน โดยเฉพาะในส่วนที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสและอะมิกดาลา เมื่อคุณรักใคร สมองจะเชื่อมโยงความรู้สึกดี เข้ากับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะคำพูด สถานที่ หรือแม้แต่ช่วงเวลาในแต่ละวัน ดังนั้น เมื่อความสัมพันธ์จบลง สมองของคุณไม่ได้ลบข้อมูลเหล่านั้นทิ้ง มันแค่เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่คุณไม่ได้เปิด แต่พอมีสิ่งกระตุ้น เช่นเพลงเดิมหรือรูปเก่า สมองจะดึงโฟลเดอร์ความทรงจำนั้นกลับมาทันที นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่ายังรักอยู่ ทั้งที่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เพราะสมองไม่ได้แยกได้ว่า อะไรคือปัจจุบัน อะไรคืออดีต มันแค่ตอบสนองต่อความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นจริง เบรก2สมองของคุณเคยติดสารเคมีแห่งความรัก ในช่วงที่คุณมีความรัก สมองจะหลั่งสารโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ความพอใจ และการคาดหวัง ทุกครั้งที่คนรักส่งข้อความหรือทำให้คุณยิ้ม สมองของคุณจะจำไว้ว่า นี่คือความสุข นักจิตวิทยาเปรียบเทียบว่า ความรักคือการเสพติดในระดับหนึ่ง เพราะมันกระตุ้นสารเคมีในสมองเหมือนกับเวลาที่คนติดกาแฟหรือติดโทรศัพท์ เมื่อความสัมพันธ์จบลง สมองจึงเกิดอาการถอน มันยังคงเรียกร้องความรู้สึกแบบเดิม อยากได้ข้อความนั้นอีก อยากได้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เคยมีใครอยู่ข้างๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากถึงยังคงเข้าไปดูโซเชียลของแฟนเก่า หรือแอบเก็บรูปไว้ในโทรศัพท์ ไม่ใช่เพราะเขาอยากกลับไป แต่เพราะสมองกำลังพยายามตามหาความรู้สึกเคยชินที่หายไป เบรก3คุณไม่ได้ติดเขา แต่คุณติดตัวตนของคุณที่อยู่กับเขา หลายครั้ง เราไม่ได้หลงใหลในคนคนนั้นอีกต่อไป แต่เราติดอยู่กับเวอร์ชั่นของตัวเราที่เคยมีตอนอยู่กับเขา ตอนนั้นคุณอาจหัวเราะได้ง่าย มีความมั่นใจ และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เมื่อเขาหายไป เหมือนตัวตนในช่วงเวลานั้นก็หายไปด้วย คุณไม่ได้พยายามจะกลับไปหาเขา แต่คุณกำลังพยายามตามหาตัวเองในวันนั้น นักจิตวิทยาคาร์ล โรเจอร์สเคยพูดไว้ว่า มนุษย์ไม่ต้องการความรักจากใครมากเท่ากับการรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองได้ในความรักนั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณคิดถึงอาจไม่ใช่คนคนนั้น แต่คือความรู้สึกของการได้เป็นตัวเองในวันที่รักยังไม่จบ เบรก4ความทรงจำดีๆ ถูกสมองเก็บไว้ก่อนเสมอ มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่า เมื่อเวลาผ่านไป สมองจะจดจำด้านดีของความสัมพันธ์ได้ชัดเจนกว่าด้านแย่ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Rosy Retrospective Effect คุณจะจำได้แค่ตอนจับมือกัน เดินเล่น หัวเราะกัน แต่ลืมความเหนื่อย ความเสียใจ หรือเหตุผลที่คุณต้องจากกัน เพราะสมองของคุณพยายามปกป้องคุณจากความเจ็บปวด มันเก็บแต่ภาพสวยงามไว้ เหมือนกล่องความทรงจำที่เปิดแล้วมีแต่แสงนุ่มๆ แต่ปัญหาคือ เมื่อคุณจดจำแต่ด้านดี คุณจะเผลอ romanticize อดีต และเชื่อว่าความรักนั้นสมบูรณ์แบบ ทั้งที่ในความเป็นจริง มันอาจเต็มไปด้วยรอยร้าวที่คุณแค่ไม่อยากจำ เบรก 5 ทำไมบางคน...ถึง move on ได้เร็วกว่าคนอื่น มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดระบุว่า คนที่ move on ได้เร็ว มักมีการตีความความสัมพันธ์ที่ต่างออกไป พวกเขาไม่ได้มองว่าความรักที่จบลงคือความล้มเหลว แต่เป็นบทเรียนที่ช่วยให้พวกเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในทางกลับกัน คนที่ยังไม่ลืมรักเก่า มักมองว่าการจบคือการสูญเสีย ไม่ใช่การเติบโต สมองจึงตีความว่าเขาถูกพรากสิ่งสำคัญไปจากชีวิต และจะคอยพยายามยึดคืนความรู้สึกนั้นกลับมา เบรก 6 การไม่ลืมไม่ได้แปลว่าคุณยังรัก นักจิตบำบัดหลายคนพูดเหมือนกัน ว่าเราจะไม่มีวันลืมคนที่เราเคยรักอย่างแท้จริง และไม่จำเป็นต้องลืมด้วย การ move on ไม่ได้หมายถึงการลบทุกอย่างออกจากหัวใจ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทรงจำนั้น โดยไม่ให้มันเจ็บอีก คุณยังสามารถคิดถึงใครบางคนได้ โดยไม่ต้องการกลับไป คุณยังสามารถรักเขาได้ โดยไม่ต้องมีเขาในชีวิตจริง นั่นแหละคือสัญญาณของการเติบโตทางอารมณ์อย่างแท้จริง เบรก7วิธีเยียวยาหัวใจที่ยังไม่ลืม ยอมรับว่าคุณยังรู้สึกอยู่ และนั้นไม่ผิดเลย การปฏิเสธความรู้สึกจะทำให้มันอยู่กับคุณนานกว่าเดิม เมื่อคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันยังคิดถึง ความเจ็บปวดจะเริ่มอ่อนแรงลง เพราะคุณให้มันพื้นที่ที่เหมาะสม เขียนจดหมายที่ไม่ต้องส่ง บอกทุกอย่างที่คุณอยากพูด ทั้งคำขอโทษ คำขอบคุณ หรือแม้แต่คำลา การเขียนช่วยให้สมองปิดวงจรที่ค้างอยู่ เหมือนคุณได้กดปุ่มเซฟก่อนจะเดินหน้าต่อ เปลี่ยนคำถามจากทำไมเขาทำแบบนั้น เป็นเรารู้สึกอะไร เพราะสิ่งที่คุณควบคุมได้ไม่ใช่เขา แต่คือหัวใจของคุณเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการดึงพลังกลับมาอยู่ในมือคุณ โอบกอดตัวเองในแบบที่เขาไม่เคยทำได้ ถามตัวเองว่า ตอนนั้นฉันต้องการอะไรจากเขา แล้วมอบสิ่งนั้นให้ตัวเองในวันนี้ เบรก8วันหนึ่งคุณจะขอบคุณอดีตที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ ความรักเก่าคือบทเรียนที่ไม่มีใครอยากเรียน แต่มันคือวิชาที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น คุณอาจคิดถึงเขา แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิด คุณจะเห็นว่าคุณกลายเป็นคนที่รู้จักรักมากขึ้น อดทนมากขึ้น และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น บางคนเข้ามาในชีวิตเพื่อเปิดหัวใจเรา ไม่ใช่เพื่ออยู่กับเราไปตลอด ดังนั้นอย่าฝืนลืม แต่จงเรียนรู้ที่จะจำอย่างสงบ เพราะสุดท้าย ความรักที่ดีไม่ได้ทำให้คุณลืมใคร แต่มันทำให้คุณกลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้เลยนะคะ แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ